ยินดีต้อนรับเข้าสู่ วิทยาลัยอาชีวศึกษาคนตาบอดขอนแก่น บ้านเลขที่ หนึ่งเก้าสอง หมู่ หก ตำบลสำราญ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น โดยการนำของท่านผู้อำนวยการ ดอกเตอร์ชัยยา หงนี วิทยาลัยอาชีวศึกษาคนตาบอดขอนแก่น เปิดสอนอยู่สองหลักสูตร ได้แก่ หนึ่ง หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ประเภทวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ ประเภทวิชาอุตสาหกรรมบันเทิงและดนตรี สาขาวิชาการดนตรี สอง หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ประเภทวิชาอุตสาหกรรมบันเทิงและดนตรี สาขาวิชาดนตรีและเทคโนโลยี อัตลักษณ์ผู้เรียน ใฝ่เรียนรู้ คู่คุณธรรม นำพาทักษะสู่สังคม วิสัยทัศน์ วิทยาลัยอาชีวศึกษาคนตาบอดขอนแก่น เป็นสถานศึกษาที่ผู้บริหาร ครู และบุคลากร มีความรู้ความสามารถ สอดคล้องกับภาระงาน ให้ความรู้แก่ผู้เรียนที่มีความบกพร่องทางการเห็น ตามมาตรฐานอาชีวศึกษา ผู้เรียนใฝ่เรียนรู้ มีทักษะอาชีพ มีคุณธรรมจริยธรรม สามารถอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุข พันธกิจ หนึ่ง พัฒนาความรู้ ความสามารถของผู้บริหาร ครู และบุคลากร สอง พัฒนาระบบประกันคุณภาพตามมาตรฐานอาชีวศึกษา สาม พัฒนาหลักสูตร การจัดการเรียนการสอน และสื่ออุปกรณ์ สี่ พัฒนาทักษะวิชาชีพของผู้เรียน ห้า พัฒนาความใฝ่รู้ใฝ่เรียนของผู้เรียน หก พัฒนาคุณธรรม จริยธรรมของผู้เรียน เจ็ด พัฒนาทักษะชีวิตของผู้เรียนในการอยู่ร่วมกับสังคม วิทยาลัยอาชีวศึกษาคนตาบอดขอนแก่น ได้รับโครงการจ้างงานระหว่างเรียนมาตรา สามสิบห้า จากมูลนิธินวัตกรรมทางสังคม เป็นปีที่สาม ซึ่งในปีนี้มีนักศึกษาจ้างงานระหว่างเรียนหนึ่งคน คือนายอภิวัฒน์คลังแสง ในตำแหน่งผู้ช่วยครู ไปพบกับเขากันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายอภิวัฒน์ คลังแสง จากวิทยาลัยอาชีวศึกษาคนตาบอดขอนแก่น นักศึกษาชั้นปีที่สอง หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาดนตรีและเทคโนโลยี ผมได้รับโครงการจ้างงานในระหว่างเรียนนะครับ ได้รับสนับสนุนจากบริษัทแฟลชเอ็กซ์เพรสครับ ครับผมได้รับมาตราจ้างงานมาตรา สามสิบห้า นะครับผม ในตำแหน่งผู้ช่วยครูนะครับ ในงานที่ทำก็จะ เป็นผู้ช่วยครูช่วยสอนนะครับ ผมน้องๆในการซ้อมดนตรีนะครับ ในการ เรียนวิชาปฏิบัติเครื่องเอกต่างๆนะครับ ก็จะช่วยในดูแลในเรื่องของการ ฝึกเทคนิคต่างๆนะครับ ก็จะให้คำแนะนำกับน้องๆนะครับผม แล้วก็ได้รับผิดชอบนะครับ ดูแลห้องดนตรีนะครับ ในการ เตรียมอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ในการซ้อมดนตรีนะครับ แล้วก็ ช่วยในการควบคุมการซ้อมของน้องๆนะครับ ผม ในเรื่องของการแกะเพลงแล้วก็ในเรื่องของ ท่อนต่างๆในเพลงนะครับ แล้วก็ช่วยแก้ไขในข้อผิดพลาดของน้องๆนะครับ ในการซ้อมนะครับ แล้วก็อีกงานหนึ่งนะครับก็คือ เป็นการเตรียมเครื่องเสียงนะครับ รับแขกนะครับต้อนรับแขกที่มาเลี้ยงอาหารที่วิทยาลัยของเรานะครับ ผมก็จะ ได้ช่วยในเรื่องของการเล่นดนตรีรับแขกด้วยนะครับ แล้วก็ เตรียมเครื่องเสียงต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ไมค์แล้วก็ อื่นๆนะครับผม ครับผมในส่วนของสุขภาวะนะครับ ก็จะมีในเรื่องของการออกกำลังกายนะครับ ผมก็จะออกกำลังกาย หกวันต่อสัปดาห์นะครับ แล้วก็พักผ่อนวันอาทิตย์นะครับ วันละครึ่งชั่วโมงนะครับ เพื่อให้ร่างกายแข็งแรงนะครับ เพื่อเป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับผม แล้วก็ในทุกๆวันนะครับ เราก็จะดื่มน้ำนะครับ วันละแปดแก้วนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการกินผักผลไม้นะครับ ผมก็จะกินผักเมนูข้าวที่มีผักนะครับ แล้วก็ผลไม้นะครับ เพื่อให้ร่างกายเนี่ยแข็งแรงนะครับ จึงทำให้ผมไม่มีโรคประจำตัวเลยนะครับผม ครับผมในส่วนของค่าตอบแทนที่ได้รับนะครับผม ผมก็ได้นำเงินส่วนหนึ่งนะครับ ไปซื้ออุปกรณ์ เครื่องดนตรีนะครับ ก็คือกีตาร์ไฟฟ้าฟ้าหนึ่งตัวนะครับ ในราคา หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับผมเพื่อเป็นใช้ในการทำงาน ต่างๆที่เกี่ยวกับดนตรีนะครับผม แล้วก็ในส่วนค่าตอบแทนทุกๆเดือนนะครับ ผมก็จะแบ่ง มาใช้ในค่าใช้ใช้จ่ายส่วนตัว สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นเงินที่ เก็บไว้ซื้ออุปกรณ์ที่ใช้ในการเรียนอื่นๆนะครับ แล้วก็เก็บออมอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ครับผมในส่วนการเข้าสังคมนะครับ ผมก็เข้าสังคมกับเพื่อนๆพี่น้องที่อยู่ในวิทยาลัยนะครับ ผมได้เป็นอย่างดีนะครับ ผมก็ไม่มีปัญหาเลยนะครับ ในการเข้าสังคมนะครับ ก็มีความช่วยเหลือมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับรุ่นน้องนะครับ ผมเราก็อยู่ด้วยกันแบบพี่น้องนะครับ ผมมีอะไรก็ช่วยเหลือกันนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ในการเข้าสังคมนะครับ แล้วก็ในการทำงานนะครับ ในการเข้าสังคมกับ เพื่อนร่วมงานนะครับ ผมก็ ทำงานได้อย่าง เต็มประสิทธิภาพนะครับ ผมก็มีความรับผิดชอบในภาระงานนะครับ ที่ได้รับมอบหมาย นะครับ ผมก็มี ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีน้ำใจให้กับเพื่อนร่วมงานด้วยนะครับ ผม ครับผมสุดท้ายนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณบริษัทแฟลช เอ๊กซ์เพรส จำกัดนะครับ ที่ได้สนับสนุน การจ้างงานมาตรา สามสิบห้า ให้กับผมนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมูลนิธินวัตกรรมทางสังคมนะครับ ที่เป็นหน่วยงานประสานงานการจ้างงานในครั้งนี้นะครับ และก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้อำนวยการคณะคุณครูบุคลากร วิทยาลัยอาชีวศึกษาคนตาบอดขอนแก่นนะครับ ที่เป็นผู้ประสานงานนะครับ ให้โอกาสในการจ้างงานของผมในครั้งนี้นะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณครับ